<laughs> ย่างเลาะ <laughs> ย่างเลาะโซ่ <laughs> ย่างเลาะโซ่เสื้อเกราะก่อนนะ มา <laughs> กูด้วย <laughs> เบิ่งมาด <laughs> เสื้อเกราะสู <laughs> เบิ่งเสื้อเกราะกู <laughs> สั่งมาจากประเทศเสียม <laughs> เบิ่งเบิ่งโลดเฮ้ยเฮ้ยยาเอ้ยมึงเบิ่งเอ้ยเห็นเสื้อเกราะกูบ่เฮ้ย <laughs> เป็นได้เสื้อเกราะกูเท่บ่เป็นได้หมอ <laughs> จับมือหน่อยหน้าเสื้อเกราะมึงก็เท่แต่วะ <laughs> เย้เอาหมอในขาม พอได้ยำเอาเอาในขามในขาม เฮ้ยจับมือหน้าหน้าใส่เสื้อเกราะเท่แต่วะ โย่หมดเมืองแล้วมีแต่กูผู้เดียว เบิ่งมาดโลด เป็นได้กูเท่บ่ เป็นได้เท่บ่
ว้ายว้ายว้ายบักปอบนะมันเอาเสื้อเกราะมาจากไสวะว้ายเบิ่งเสื้อ
เอ่อเอ่อผมจะมาบรรยายอ่าเอ่ออ่าเอ่อบรรยายสรรพคุณของเสื้อเกราะนะครับ เสื้อเกราะอ่ารุ่นนี้นะฮะอ่าอ่าสั่งมาจากประเทศเสียมนะครับ อ่าสามารถนะครับสามารถอ่าป้องกันอ่าลูกปืนได้นะฮะ สามารถป้องกันลูกปืนได้นะครับอ่าอ่า ป้องกันไม่ได้อย่างเดียวก็คืออ่าเมียนะครับ เมียฮะเมียด่านะฮะ เมียด่าเนี่ยป้องกันไม่ได้นะครับ ว่า อ่าอย่างอื่นป้องกันได้หมดนะฮะ เยี่ยเป็นไงหมอเสียว เป็นไง เสือเกาะเว้ย เสือเกาะกูเท่ว่ะเว้ยหมอ เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยเสือเกาะเว้ย เสือเกาะเว้ย กันลูกปืนได้เว้ย เฮ้ยเสือเกาะเท่นะหมอเว้ยเป็นไงเฮ้ยไถนาหุดเร็วยังเฮ้ย เฮ้ยมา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  ไปเลาะเบิ่งผู้สาวโซ่โซ่เฮาโซ่เสือเกาะให้ได้การหมอเป็นไงไถนาหุดแล้วยังไม่กูไม่ได้ไถดอกกูใส่อ่าหมูน้อยฮะดุดเอา ได้การเป็นได้เสือเกาะเสือเกาะ เสือเกาะเป็นได้ให้เสือเกาะค่อยเป็นได้อันนี้ก็กกมะขามแปรนะครับ ว่างๆเราก็หาไม้เศร้ามาอ่า สอยมะขามแปรได้นะครับ เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเสื้อเกาะ เย้เป็นได้พี่เบอร์ เป็นได้เป็นได้เสื้อเกาะเท่บ่